ด้วยพระราชปณิธานอันมั่นคงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงงานเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประสบกนิกรชาวไทยด้วยพระเมตตาและความห่วงใยเอื้ออาทร ทรงปัดเป่าความทุกข์ร้อนความยากไร้ให้มีอาชีพมีรายได้ ให้การส่งเสริมการทอผ้าไหมค่อยๆเติบโตจนสามารถยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง
น่าปลื้มใจที่ขณะนี้ชาวไทยและชาวต่างประเทศหันมานิยมศิลปหัตถกรรมเพิ่มขึ้นเป็นลำดับ โดยเฉพาะผ้าที่ทอด้วยมือ ซึ่งหากเราร่วมมือกันศึกษาอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งทอของเราให้มีคุณค่ายิ่งยิ่งขึ้น ศิลปหัตถกรรมเหล่านี้ ก็จะสืบทอดเป็นมรดกชิ้นงามทางวัฒนธรรมไปจนถึงลูกหลานของเราในอนาคต
คือจุดเริ่มต้นคือรากฐานแห่งสายใยไหมที่ถักทอความเป็นไทยให้เหนียวแน่นร้อยใจไทยทั้งแผ่นดินได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและยังคงจารึกไว้ถึงน้ำพระราชฤทัยอันมากล้นแม่ของแผ่นดินผู้ทรงอนุรักษ์ฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นและทรงฟื้นคืนมรดกศิลป์ไทยให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ในทุกก้าวแห่งพระราชจริยวัตรจากเหนือจรดกลางอีสานและใต้ ทุกภูมิภาคของประเทศพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นว่าผ้าที่ทอมือจากชาวบ้านนั้น เต็มไปด้วยเรื่องราววัฒนธรรมและความหวัง ดังนั้นพระองค์จึงได้มีพระราชประสงค์อันแน่วแน่ที่จะทรงฟื้นฟูและส่งเสริมการทอผ้าไทยพื้นถิ่นให้กลายเป็นอาชีพเสริมเป็นอาชีพหลักและอาชีพแห่งศักดิ์ศรีของลูกหลานไทย พระองค์ทรงงานอย่างไม่ทรงรู้เหน็ดเหนื่อยทรงติดตามงานอย่างต่อเนื่อง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในชุมชนต่างๆเพื่อทรงสอบถามทุกสุขและทอดพระเนตรสภาพความเป็นอยู่ของราษฎรด้วยพระองค์เอง เวลาของการทรงงานเป็นไปอย่างยาวนานจากเช้าจรดค่ำจนถึงดึกดื่นหรือค่อนสว่างพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังกล่าวเป็นเวลานานหลายปีด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ส่งผลให้ผ้าทอมือของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางทั้งในประเทศและต่างประเทศ ครอบครัวชาวนาชาวไร่จึงได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปพร้อมกัน พระองค์ได้พระราชทานหนทางในการประกอบอาชีพสร้างชีวิตใหม่แก่ราษฎร เพื่อเป็นมรดกแห่งแผ่นดิน โดยเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2519 ทรงก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ เพื่อเปิดโอกาสให้ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารได้เรียนรู้พัฒนาและสร้างรายได้จากงานหัตถกรรมและศิลปะท้องถิ่น โดยเฉพาะการทอผ้าไหมที่ทรงผลักดันให้ก้าวไกลจากเรือนทอพื้นบ้าน สู่งานผ้าไหมแฟชั่นระดับนานาชาติ เหนืออื่นใด ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวโลก ต่างประทับใจในพระสิริโฉมอันงดงาม และฉลองพระองค์ผ้าไทย ที่ทรงเลือกสรรอย่างวิจิตรลวดลาย สีสันและเนื้อผ้าเหล่านั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อความงาม แต่นี่คือพระราชดำริอันลึกซึ้งที่จะยกระดับภูมิปัญญาชาวบ้านให้เป็นที่ประจักษ์ ทรงใช้ฉลองพระองค์เป็นเครื่องสะท้อนเอกลักษณ์ความเป็นไทย ทั้งในประเทศและบนเวทีโลก โดยในปีพุทธศักราช 2503 เมื่อครั้งโดยเสด็จพระราชดำเนิน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรไปทรงเจริญพระราชมัยตรีกับนานาอารยประเทศ ทรงคิดค้นชุดประจำชาติสำหรับสวมใส่ในโอกาสต่างๆ โดยทรงนำผ้าไหมไทย ผ้าไทยและผ้ายกต่างๆ มาประดิษฐ์ตกแต่งตัดเย็บ เพื่อแสดงถึงความเป็นไทย มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละชุดอย่างงดงาม การปรากฏพระองค์ในประเทศต่างๆ เพื่อผูกสัมพันธไมตรี ทั้งในระดับราชวงศ์ รัฐบาล และผูกใจประชาชนทั่วไปแล้ว พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ยังก้องกังวานไกลถึงต่างแดนว่า ทรงเป็นราชินีผู้ทรงพระสิริโฉมแห่งสยามประเทศ และที่เห็นอยู่นี้คือชุดไทยพระราชนิยมทั้ง 8 แบบ ได้ก่อกำเนิดขึ้น ก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระราชทานให้แก่สตรีไทยสวมใส่เป็นชุดประจำชาติ อันเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่างชัดเจนมาจนถึงทุกวันนี้ ผลจากสายพระเนตรอันยาวไกลและพระมหากรุณาธิคุณทำให้ผ้าทอมือกลายเป็นมรดกทางเศรษฐกิจเป็นรากฐานของความภาคภูมิใจที่ไม่เพียงยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาชาวไร่ แต่ยังสืบสานวิถีไทยให้คงอยู่เพื่อส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยพระอัจฉริยภาพอันล้ำลึก ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงถักทอสายใยไหมให้ร้อยใจไทยทั้งแผ่นดิน ให้ความเป็นไทยมีชีวิต และมีศักดิ์ศรีภายใต้ร่มพระบารมีแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงเป็นนิรันดร์แห่งมรดกศิลป์ไทยตลอดไป